ได้ครับ นี่พี่บีนเพื่อนครับ ผมเจอเพิ่มแล้วนะครับ นี่เห็นกันไหมมาเจออีกแล้วนะครับ เห็นกันไหมนั่นน่ะ แล้วก็โอ้หนามนะ มาครับ งัดเห็ดกันนะ ก็เดี๋ยวไม่บอกพิกัดครับ อะไรนะครับ ครับ ครับ เห็นไหม เห็นพวกเขาไหมครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่พี่เพื่อนครับอยู่กับผมบาสเดินป่าพาหลอนครับพี่พี่เพื่อน วันนี้นะครับผมก็กลับมายังในป่านะครับซึ่งผมได้ข่าวว่า เห็ดปวกหรือเห็ดโคนนะครับพี่พี่เพื่อนมันได้เกิดขึ้นแล้วหรือมันขึ้นขึ้นมาแล้วตอนนี้ผมก็ได้อยู่ในป่าแล้วก็หาเห็ดตอนนี้ผมก็ได้อยู่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมหยิบให้ดูแล้วก็ นี่นะ เห็นกันไหมครับ นี่ผมก็เจอมาได้สักพักหนึ่งแล้ว ก็ตอนนี้ก็ดึกแล้วด้วย ผมก็จะหาไปเรื่อยๆโอเคครับก่อนที่จะไปรับชมผมก็ต้องขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปตอนนี้ก็ผมได้เจอเพิ่มอีกแล้วนะครับสองดอกเดี๋ยวผมพาพี่ๆเพื่อนไปดูกันไปครับ นี่ครับพี่ๆเพื่อน เจอไหมครับ นี่คือเห็ดปวกหรือเห็ดโคนนะครับพี่ๆเพื่อน นี่นะครับ เห็นกันไหม นี่ครับ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตขุดก่อนนะ โอเคครับพี่เพื่อน ได้ครับ ซึ่งมันเหมือนจะมีอยู่ แค่สองดอกนี้นะ เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะครับ ก็ อาจจะได้ยินเสียงคนนิดๆหน่อยๆนะครับ เพราะว่าเราก็มาหาเห็ดเหมือนกันนะครับ ก็อาจจะมีพวกคนมาหาเห็ดอย่างนี้นะเพราะว่าผมก็ป่าแถวนี้ ก็คือป่าแถวบ้านผมเองตอนนี้ก็คือเห็ดขึ้นแล้ว ไม่รู้ว่าภาคไหนขึ้นกันบ้างนะครับ เราเลยจะต้องเดินหาดีๆนะ เพราะว่าเห็ดมันเหมือนจะเพิ่งโผล่มาจากดินได้ประมาณนี้เองนะ อันนี้โอ้ยเห็ดเมานะ โอเคครับพี่บินเพื่อนเดี๋ยวผม ขออนุญาตเดินทางหาเห็ดก่อนถ้าผมเจอเดี๋ยวผมจะถ่ายพี่ๆเพื่อนได้รับชมกันต่อครับนี่พี่ๆเพื่อนครับ ผมเจอเพิ่มแล้วนะครับ นี่เห็นกันไหม นี่อาจจะไม่โอ้ นี่นะ โหดินแตกเลยนี่ ดอกสวยๆเลยนะครับ นี่โอเคพี่ๆเพื่อนครับเดี๋ยวระหว่างนี้นะผมจะขออนุญาตพี่ๆเพื่อนขุดเห็ดก่อน อันนี้ผมอาจจะไม่ได้ถ่ายพี่ๆเพื่อนได้ขุดนะเพราะว่ามันอาจจะเสียเวลาหน่อยผมก็ต้องขออภัยพี่ๆเพื่อนด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราลุยกันต่อเดี๋ยวขุดเสร็จเดี๋ยวผมจะถ่ายพี่ๆเพื่อนได้รับชมกันอีกคลิปหนึ่ง หรือ ตอนที่ผมเดินหาต่อเลยโอเคไปครับโอเคครับพี่ๆเพื่อนก็คือเมื่อกี้ผมได้ขุดเห็ดไป เสร็จแล้วนะครับผมก็ลืมให้พี่ๆเพื่อนได้ดูว่ามันได้จำนวนเยอะหรือจำนวนน้อยอันนี้ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ อันนี้ผมก็เลยลุยมาหากันต่อ อย่าให้เสียเวลาเลยดีกว่าเพราะว่า อาจจะมีคนมาแย่งเราขุดหรืออาจจะมี ก็เห็ดขึ้นนะครับทุกๆปีก็อาจจะมี ฟันกันบ้างอะไรกันบ้างเพื่อจะแย่งเห็ดกันอย่างนี้นะครับคือผมกลัวมากเพราะว่าผมมาคนเดียวด้วย ถึงจะให้ป่าแถวนี้เป็นบ้านผม ผมก็กลัวนะครับ ก็คือถ้าเข้ามากันหลายๆคนคือผมมาคนเดียวคือผมโดนแน่ เพราะว่าผมยิ่งเป็นเด็กด้วย ก็คือเราจะต้องระมัดระวัง โอเค เราลุยกันหาไปกันเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราเจอ ผมจะถ่ายให้พี่ๆเพื่อนได้ดูกัน ยาวๆเลยนะครับ คือป่าดูดิ คือมันแบบเห็ดหน้าขึ้นมาก แต่มันก็ขึ้นนะแต่แบบมันขึ้นน้อย คือบางทีก็เจอกระจุกหนึ่งสองสามดอกกระจุกหนึ่งสองสามดอก คือมันเป็นเห็ดหมู่นะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมมันขึ้นแค่นี้ ก็ดูมีน้าๆเขามาหาเห็ดเหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่านั่นน้าเขาได้หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้ ผมเลยจะต้องรีบหาแล้วก็รีบกลับ เพราะว่ามันดึกแล้วด้วย โอเคไป เดี๋ยวผมขออนุญาตหาเห็ดก่อน โอเคครับพี่ๆเพื่อนตอนนี้ผมก็เข้ามาเจออีกแล้วนะครับ เห็นกันไหมนั่นน่ะ แล้วก็โอ้หนามนะ นี่ แล้วก็จะมีอีกนะนี่ดินแตกนะครับนู่นอีกโอ้โห เต็มเลยนะครับ คือเยอะมาก โอเคอย่าเสียเวลาเลยเดี๋ยวจะมีคน เข้ามานะโอเคครับไปลุย มาครับงัดเห็ดกันนะ ก็เดี๋ยวไม่บอกพิกัดนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต ขุดขุดขุดแล้วก่อนให้กินให้หมดก่อนนะแล้วก็ค่อยบอก นี่นะครับ สวยๆเลย ผักเลย ก็ต้องรีบขุดอย่างที่ผมบอกนะ เดี๋ยวจะโดนพวกมาแย่งหรือจะโดน คนมา ไล่ฟันเอา เพื่อจะแย่งเห็ดผมนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตขุดเห็ดก่อนเดี๋ยวเราเจอกันตอนขุดเห็ดเสร็จเลยดีกว่า นี่นะครับพี่ๆเพื่อนระหว่างผม ขุดเห็ดผมก็ได้ยินเสียง แบบคนตะโกนเรียกกันเหมือนจะอะไรหรือเปล่าผมก็ขุดรีบขุดเลยนะนี่ ได้ประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมไปก่อน ขุดจนแบบเลือดซิบหมดแล้วนะตอนเนี้ยโอเคครับไป โอเคครับพี่ๆเพื่อนระหว่างนี้ผมก็จะเก็บผล
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยใครวะ
ครับ
คุณให้กูเหรอ
อะไรนะครับ
คุณให้กูทำไม เฮ้ย
ครับ
เฮ้ย
ครับ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยมึงอยู่ไหน เอาให้กูขึ้นมา โอ้โห มันไปนู่นแล้ว
เดี๋ยวผมปิดไฟฉายปิดไฟก่อน เห็นไหม
อะไรวะ
เห็นพวกเขาไหมครับ
เฮ้ย
เขาไล่ฟันผม เขาบอกว่าเห็ดเขาแต่จริงๆแล้วผมเจอนะ
เอาให้ ปล่อยมันไป เหตุเรานะเว้ยเราอุตส่าห์เจอก่อนเออปล่อยมันไป
ดูเลยพี่พี่
เป็นอะไรวะ
ตัวนี้ก่อนนะ
เฮ้ยมันอยู่ไหนวะมันวิ่งไวจังวะ นั่นดิ โอ้โหกูสาเฝ้าไว้ตั้งนาน มันกล้ามาขุดได้ไงวะ เสียงมันเป็นอะไรวะ มันวิ่งไวจังวะ
แถวนี้ไม่มีเห็ดเลยไม่มีหินด้วยนะ ผม เสียงเขาอยู่ใกล้
อยู่ไหนวะ
ใกล้ผมเอง
เฮ้ยเจอไหมเฮ้ยมันอยู่นู่นเฮ้ยเฮ้ยตามมันเฮ้ยเฮ้ยอยู่ด้วยอยู่นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ย เฮ้ย ไปนู่นแล้วไปไป
อีกคนหนึ่งอยู่นู่น
อะไรงองอนู่นวะ อะไรงองอเฮ้ย เจอแล้ว
มันบอกมาเจอ
เจออะไรงองอไม่รู้
มันบอกมาเจอผมนะ
ไหนวะ
ดูไอ้คนโน้น
เฮ้ย
ไอ้คนโน้นมันยังอยู่ไกลผม
เดี๋ยวเจอนะ เจอจะฟันแม่ง
ผมแอบอยู่หลังปวกใหญ่เลยนะ แล้วก็อยู่ในหลุมด้วยพี่พี่เพื่อน คนโน้นไปโน้นแล้ว
เฮ้ยไหนวะ วิ่งไวชิบหายเลยวะ เฮ้ย มันเจออีกไหม ยังไม่เจอเลยวะ หายไปไหนแล้ววะ เฮ้ย มันจะมันวิ่ง เฮ้ย อยู่ไหนวะ
ได้ยินเสียงพวกมันกันไหมครับ
ไม่ต้องไปตามมันแล้ว เฮ้ย มันแอบ
เฮ้ย
มันหนีแล้วมันหนีแล้วเฮ้ยทำอะไรบ้าง
กระเป๋าผมผมวิ่งโดนจนต้นไม้ผมขาดเลย
เฮ้ย มันไปไหนแล้ววะ มาแล้ว กูขี้เกียจตามมันแล้ว ไวชิบหาย
โอเคครับพี่พี่มาเดี๋ยวผมขออนุญาต เดินออกก่อน โอเคไว้เจอครับ ก็โอเคนะพี่พี่เพื่อนครับตอนนี้ผมได้เดินห่างออกมาจาก พักหนึ่งแล้ว คือตอนนี้เหมือนเขาจะยังตามหาผมอยู่เลย คือแบบน่ากลัวมาก แบบผมอายุขนาดนี้ผมยังไม่เคยเจอไม่เคยพบเลยนะอันนี้ครั้งแรกของชีวิตผมเลย ก็เดี๋ยวผมจะต้องเอาเรื่องนี้ไปบอกกับ ตำรวจก็ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็บอกยังกับพี่เบิร์ดว่าผมเจอแบบนี้แบบนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินทางออกก่อนไว้เจอครับ โอเคครับพี่พี่เพื่อน ระหว่างนี้ ผมก็จะ เบาๆให้ได้มากที่สุดเลยนะ เพราะว่า ไอ้คนแบบนี้เหมือนมันจะเมา ยาหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้ว่ามันเดินมาถึงไหนถึงไหน แล้วด้วย เพราะว่าผมยิ่งเดินยิ่งเหมือนมาไกลขึ้นนะ อันนี้ไม่รู้ว่าทางไหนนะ หรือว่าเป็นทางพวก ดูดิ น่ากลัวมาก ไปครับ เนี่ยดูดิ ไม่รู้ว่าเป็นทางที่ไหน นี่ผมก็ไม่รู้ เห็ดผมก็ได้อยู่ประมาณนี้ นี่นะ เห็นไหม เพราะว่าผมอยากกินมากเลย เห็ดนี้ปีที่แล้ว หรือปีปีก่อนผมก็ไม่ได้กิน นะ เพราะว่าเห็ดขึ้นทีหนึ่งทีหนึ่ง ผมก็ จะขอท่านองค์ราชา หรือ ท่านพ่อผมนะ แล้วก็องค์หญิงกลางเพื่อ ผมจะกลับมาหาเห็ด ที่เมืองผมนะครับ แต่ผมดัน กลับมาหาเห็ดแล้วเจอ พวก มนุษย์ คลั่งยาหรือ อะไรผมก็ไม่รู้นะครับ เขาได้ ไล่ฟันผมบอกว่าอันนี้เห็ดเขานะทั้งๆที่ผมเจอนะครับพี่ๆเพื่อนเห็ดเนี่ย ผมยังผิดอีกอ่ะพี่ๆเพื่อนคิดดู คือมันบ้ามากเลยนะครับ น่ากลัวจริงๆนะพวกเนี้ย ถ้าใครเจอต้องระมัดระวังกับ พวกนี้ให้มันมากนะครับ ก็ควรต้องไปกันหลายๆคนนะ โอเคครับพี่ๆเพื่อน เดี๋ยวผม จะขอตัวพี่ๆเพื่อนเดินทางออกก่อนนะ โอเคครับ ตอนนี้ผมเดินแล้วนะครับ พักแล้วนี่ละ คือผมต้องรีบเดินทางให้กลับให้ได้ไว มากที่สุดเลยนะ พี่ๆเพื่อนเพราะว่าไอ้พวกเนี้ยเหมือนเรา คิดว่าเราขโมยเห็ดมันมันยิ่งจะตามเราด้วยนะประเด็น นี่ ดูดิกระเป๋าผมผมขาดหมดแล้ว ห้อยสะพายข้างอะจากสะพายดีๆ โอ้แย่มากพี่ๆเพื่อนนะ ก็เหมือนที่ผมบอกว่า ถ้าใครจะไปหาเห็ดก็ไปกันหลายๆคนหรือไปสักสองสามคนอย่างนี้ก็อาจจะปลอดภัยนะถ้าไปคนเดียวก็อย่าไปกันเลยนะครับเพราะว่ามันอันตรายต่อตัวเองแล้วก็ ทำให้เราอาจจะ ถูกมันฆ่าแบบไม่รู้ตัวแล้วก็มันอาจจะทำเราแบบไหนแบบไหนอันนี้เราก็ไม่รู้นะ โอเคครับพี่ๆเพื่อน เดี๋ยวผมขออนุญาตเดินทางออกไปก่อน เมื่อกี้เหมือนผมเจอจะ เป็นบ่อขยะนะหรือว่าผมใกล้ถึงทางแล้วอันนี้ผมก็ไม่รู้ โอเคครับไป